วันนี้มาตามตัวหมายครับ วันนั้น มาใส่ตรงนี้นะครับ พะเนียดไม่ลั่นนะครับ วันนี้เอาพะเนียด ตัวหมานมาครับวันนี้ ตัวนี้หวงเสาตรงนี้มากๆครับขึ้นแป๊บเดียวมาเลยครับ นี่นะครับอยู่ข้างบนนะครับมีนกตัวเมียด้วยตัวหนึ่ง เอาตัวเมียมาแล้ว โอ้ ลงมาเร็วจังตัวเมีย ตัวผู้อยู่ด้านบนนั่นครับ ว่าแล้วเชียวตัวเมียโดดอีกแล้ว เหลือเพื่อนอีกข้างหนึ่งครับ โอ้ย ลงมาแล้วครับ ตัวเมียดันมาเหยียบก่อน ผมว่าวันนี้ไม่น่าพลาดนะครับวันนี้ มาแล้วครับไปฝั่งโน้นแล้วครับ โดดแน่ นะครับมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ลุ้น มีสิทธิ์ลุ้นแพ็คคู่ครับ โดด เจ้าปืนกลหมานตัวเมียอีกแล้วครับ ตัวผู้อยู่นู่นนะครับ กิ่งไม้แห้งนู่น เดี๋ยวตัวเมียออกครับเดี๋ยวขึ้นอีกไม้หนึ่งครับตัวเมียออกมาแล้วครับนี่ แล้วขึ้นอีกนะครับไม้อีกครับนู่น จะกล้าเข้ามาตีหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าเห็นนกติดพะเนียดแล้ว รอลุ้นกันต่อครับ เอาละครับไม่กล้าเข้าแล้วครับ เห็นนกตัวเมียติดพะเนียดแล้วไม่กล้ามาเลย ต้องรอสักพักนึงครับค่อยมาตามใหม่ ย้ายหมายครับย้ายหมายใหม่ครับ ขึ้นจะปืนกลตรงนี้นะครับ มีนกเสียงเล็กมาร่วมแล้วครับ นี่แหละครับ โอ้เสียงตัวนี้ใช้ได้เลย เอาเป็นคนเอา รอลุ้นกันครับว่าจะลงมาร่วมแบบไหน เดินมาครับเดินมาแล้ว เพื่อนคน อยู่ตรงข้ามหน้าบ้านกันนะครับคนก็คุยกัน เจอนกป่าเสียงดีแล้วครับ เสียงกลางไปใหญ่ครับตัวนี้มาร่วมเจ้าปืนกลแล้วครับ เรียบร้อยครับ เสียงกลางไปใหญ่ เสร็จจนได้ครับ เจ้าเสียงเล็กไม่เหยียบครับ รอตั้งนาน ได้นกเลี้ยงอีกหนึ่งตัวแล้วครับ ตัวนี้ครูเสียงใหญ่นะครับ มีนกเสียงดีๆหลายตัวครับโซนนี้ นะครับ มีเสียงเล็กกับเสียงใหญ่2ตัวนะครับตัวนี้ได้เสียงใหญ่ ส่วนเจ้าเสียงเล็กนี่รู้มากนะครับ เอานกออกมาดูกันครับนี่แหละครับ ตัวนี้นี่ขังลืมเลยครับตัวนี้เสียงดีมากๆครับ แข้งเบลเลอร์เลย อ่ะ แต้ม2เจ้าปืนกลวันนี้ครับ เอาละครับวันนี้ นะครับคงจะพอแค่นี้ครับ มาช่วงสายๆครับ9 โมงนะครับตอนนี้ก็ 10:40 กว่าแล้วครับ ได้นกเสียง ถือว่าเสียงค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้ คูเสียงดีๆเลยครับ แล้วก็ วันนี้มาตามตัวหมายนะครับ ได้ตัวเมียนะครับ ตัวผู้ยังอยู่นะครับ ผลพลอยได้ตัวนี้นะครับได้ยินเสียงนะครับ เห็นตีตะไลว่อนอยู่ผมก็เลย รีบมาขึ้นเลยครับ ได้นก ตัวเมีย1ตัวนะครับตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่ครับเสียงดีครับกุกเดียว ถ้าใครสนใจนะครับ ตัวนี้3ใบแดงครับ ผมแถมตัวเมียให้1ตัวนะครับถ้าใครอยากได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นกรงให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ปลอกขา มีนกเสียงดีๆหลายตัวนะครับ ที่ต่อมาได้เมื่อวานแล้วก็วันนี้ได้เสียงดีอยู่1ตัว ไปชมนกเชลยที่บ้านกันครับเดี๋ยวค่อยปิดคลิปนะครับ มาครับมาดูเชลยวันนี้ครับ เชลยวันดีนะครับวันที่9เดือน9นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นนกกุกเดียวเสียงกลางไปใหญ่นะครับ เสียงดีเลยล่ะครับตัวนี้มีคารมด้วย นะครับ ฟังอยู่ตั้งนาน นะครับ มีนกเสียงเล็ก กับเจ้าตัวนี้นะครับเสียงกลางไปใหญ่มาคูใส่กันนะครับ หลังจาก เชลยตัวแรกนะครับเป็นตัวเมียนะครับ ได้ยินเสียงตัวนี้ครับเห็นตีตะไลแล้วก็คูใส่กันกับเจ้าเสียงเล็กนะครับ นี่นะครับ ตัวผู้ 100% ครับเจ้าตัวนี้ เชลยสวยๆนะครับใครที่ชอบเสียงกลางไปใหญ่นะครับ โทรมาเลยครับตัวนี้ผมเปิดนะครับ3แดงนะครับ ราคาเบาๆครับ มีเสี้ยนสอด้วยนะครับเจ้าตัวนี้ นี่นะครับนี่ เสี้ยนสอหน้าอกลางๆนะครับ เชลย ไม่ได้มั่วนะครับตัวนี้เชลยคัดเสียงนะครับ ได้ยินเสียงเต็มๆนะครับ ตาแดงแป๊ดเลย มีเชลยหลายตัวนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแบ่งเรื่อยๆนะครับ คัดเสียงมาประมาณ10 กว่าตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ เชลยของวันที่9เดือน9นะครับ ตั้งชื่อเลยครับเจ้า9ครับตัวนี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาให้ดูเชลยนะครับที่ต่อได้นะครับ เดี๋ยวมีเชลยสวยๆนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดแบ่งนะครับถ้าใครสนใจนะครับ นี่นะครับ ดูแข้งดูขาครับดูนิ้วเท้านิ้วตีนนะครับนี่แหละ เป็นเชลยที่น่าเลี้ยงน่าชำอีกหนึ่งตัวนะครับเสียงดี นะครับคูเสียงดังๆครับ คูเสียงหนาๆใหญ่ๆเลยครับเจ้าตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับช่องบอยนกเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะออกต่อเรื่อยๆนะครับมีเชลยสวยๆเสียงดีๆนะครับ จะมาเปิดแบ่งนะครับ มีฤทธิ์มีเดชแล้ว นี่แหละครับ สนใจก็โทรมานะครับ 065-532-2280 นะครับ นี่นะครับ สภาพเชลยใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เลี่ยมแล้วครับนี่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ